สโมสรสามเหลี่ยม องค์กรลับของรัชกาลที่หก ในประวัติศาสตร์สยาม เมื่อเกิดเหตุการณ์ผันผวนหลังกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ก็ได้ปรากฏสโมสรสามเหลี่ยมครับ ซึ่งเป็นองค์กรลับแห่งแรกของชนชั้นนำที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกครับ นี่ไม่ใช่เพียงสโมสรสังสรรค์เท่านั้นนะครับ แต่คือกลไกความมั่นคงชั้นยอดทีเดียวครับ ที่สมาชิกทั้ง สามสิบ ท่านเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยสูงสุดครับ เพื่อเข้าประชุมลับสุดยอดที่พระตำหนักจิตรลดาครับ เบื้องหลังการพบปะพร้อมการแลกเปลี่ยนความรู้ และก็การแสดงการรื่นเริงเนี่ยซ่อนเร้นไว้ด้วยภารกิจที่สำคัญกว่านะครับ นั่นก็คือการสร้างเครือข่ายข่าวกรองส่วนพระองค์ครับ เพื่อที่จะสอดคล้องและก็ต่อต้านแนวคิดปฏิวัติ ซึ่งขณะนั้นกำลังแพร่หลายนะครับ โดยที่เลียนแบบรูปแบบสมาคมลับแบบตะวันตกอย่างฟรีเมซัน ซึ่งองค์กรแห่งความภักดีอันนี้คือยุทธศาสตร์อันแยบยลของรัชกาลที่หกครับ ในการเสริมสร้างอำนาจและก็ปกป้องบัลลังก์ในยุคที่มีความไม่แน่นอนทางการเมืองกำลังเริ่มพุ่งสูงขึ้นครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องขององค์กรลับองค์กรนี้มาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้เนี่ยจากหนังสือราชสำนักรัชกาลที่หก โดยคุณวรชาติมีชูบทนะครับ และก็จากบันทึกความทรงจำของเจ้าพระยามหิธร อ้างอิงจากหนังสือกับข้าวโดยกลีบมหิธรนะครับ คุณผู้ฟังครับ จิตรลดาสโมสร หรือที่เรียกกันเป็นสามัญว่าสโมสรสามเหลี่ยมเนี่ย เป็นสโมสรที่รัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้นครับ เมื่อ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ครับ สาเหตุที่เรียกสโมสรนี้ว่าสโมสรสามเหลี่ยมเนี่ย ก็เพราะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมาชิกในสโมสรนี้ทุกพระองค์ และก็ทุกคนเนี่ยมีดุมต้นพระศอ และก็ดุมคอเสื้อเนี่ยเป็นดุมทองรูปสามเหลี่ยมครับ ในกรอบสามเหลี่ยมตอนกลางเนี่ยมีอักษรจีนลงยา อ่านว่าต้านะครับ ซึ่งแปลว่าโตครับ อันเป็นพระบรมนามาภิไธยเมื่อยังทรงพระเยาว์ครับ ที่ริมขอบทั้งสามด้านเนี่ยเป็นอักษรภาพโบราณด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังทรงกำหนดให้สมาชิกของจิตรลดาสโมสรเนี่ยมีเสื้อครุยพื้นผ้าสีขาวครับ มีสำรดพื้นขาวขลิบเหลืองที่ริมขอบนะครับ ติดที่ต้นแขนปลายแขน และก็ที่ขอบรอบเป็นเสื้อยศของสโมสรนี้อีกด้วยนะครับ สโมสรสามเหลี่ยมหรือว่าจิตรลดาสโมสรเนี่ยตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นองค์กรที่มีลักษณะเป็นสมาคมลับของชนชั้นนำที่มีความใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์ครับ และก็มีวัตถุประสงค์ด้านความมั่นคงครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีกลุ่มหรือว่าชมรมลับในรูปแบบนี้ที่คล้ายคลึงกันมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ไทยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการรวมกลุ่มกันอย่างลับๆ หรือสมาคมที่ไม่เปิดเผยเนี่ย ในประวัติศาสตร์ของไทยก่อนหน้ารัชกาลที่หก ก็สามารถจะพบกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายกันครับ แต่ว่าอาจจะมีวัตถุประสงค์และก็ที่มาที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เช่นสมาคมลับที่เรารู้จักกันในนามของสมาคมอั้งยี่ครับ ซึ่งรุ่งเรืองตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมาครับ ซึ่งเป็นสมาคมลับของชาวจีนอพยพนะครับ และวัตถุประสงค์เนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าปกป้องราชบัลลังก์แต่อย่างใดครับ แต่ว่าเพื่อควบคุมระบบเศรษฐกิจและก็สังคมในชุมชนชาวจีนครับ เช่นการเก็บผลประโยชน์จากบ่อนเบี้ย โรงหวย และก็การค้าต่างๆครับ มีการปะทะกันเองครับ แล้วก็ก่อความวุ่นวายด้วยนะครับ ทำให้รัฐเนี่ยต้องปราบปรามอย่างหนักทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัฐบาลสยามในตอนนั้นนะครับ และก็ไม่ได้เป็นองค์กรที่ได้รับการสนับสนุน หรือว่าจัดตั้งขึ้นโดยชนชั้นนำของไทยครับ หลังจากนั้นก็มีการตั้งทวีปัญญาสโมสรในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อครั้งที่รัชกาลที่หกเนี่ยยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชอยู่ครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นสโมสรในราชสำนักที่เน้นการศึกษา ความรู้ การประพันธ์ และก็การละครครับ จริงๆแล้วแม้ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มในราชสำนัก แต่ก็ไม่ได้มีลักษณะเป็นสมาคมลับนะครับ และก็มีวัตถุประสงค์หลักที่เน้นไปในการแลกเปลี่ยนความรู้และก็สังสรรค์ทางปัญญาอย่างเปิดเผยซะมากกว่าครับ หลังจากนั้นในช่วงเวลาราวๆสัก สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ต้นแผ่นดินรัชกาลที่หก ก็มีการรวมกลุ่มลับของกลุ่มผู้ก่อการกบฏ รศหนึ่งร้อยสามสิบแหละครับ เป็นการรวมตัวกันอย่างลับของนายทหาร และก็ปัญญาชน เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ และก็ล้มล้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มลับที่ต่อต้านอำนาจรัฐ และก็เป็นสาเหตุสำคัญทีเดียวละครับที่ทำให้รัชกาลที่หกเนี่ยทรงจัดตั้งจิตรลดาสโมสรหรือว่าสโมสรสามเหลี่ยมขึ้นมาครับเพื่อตอบโต้กลุ่มเหล่านี้โดยเฉพาะนะครับนั่นทำให้จิตรลดาสโมสรหรือว่าสโมสรสามเหลี่ยมเนี่ยมีความโดดเด่นในประวัติศาสตร์ไทยนะครับในฐานะสมาคมลับที่ถูกจัดตั้งโดยพระมหากษัตริย์ครับมีวัตถุประสงค์หลักการในการเสริมสร้างความมั่นคง และก็ต่อต้านภัยการเมืองอย่างไม่เป็นทางการครับ ลักษณะนี้นี่ถือว่าเป็นรูปแบบองค์กรใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในหมู่ชนชั้นนำสยามนะครับโดยเฉพาะการดำเนินงานที่เลียนแบบสมาคมภารดรภาพของตะวันตกอย่างฟรีเมซันครับ เจ้าพระยามหิธรหรือว่าละออไกรฤกษ์ซึ่งเป็นอดีตอธิบดีศาลฎีกาที่เป็นสามัญชนคนแรกและก็หนึ่งในสมาชิกจิตรลดาสโมสรเนี่ยกล่าวถึงความเป็นมาของสมาคมลับแห่งนี้เอาไว้อย่างนี้นะครับบอกว่า จิตรลดาสโมสรเป็นที่รวบรวมบุคคลที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าทรงไว้วางพระราชหฤทัย ซึ่งมีทั้งทหารและพลเรือนทั้งที่รับราชการในและนอกราชสำนัก ทรงหวังว่าบุคคลเหล่านี้จะเป็นผู้ป้องกันภัยให้พระองค์ทุกวิถีทาง จึงทรงตั้งสโมสรนี้ขึ้นเพื่อให้สมาชิกได้มีโอกาสพบปะกันและเฝ้าแหนพระองค์อย่างใกล้ชิด ด้วยเหตุที่บุคคลเหล่านี้ล้วนแต่อยู่วงในจึงทรงนำวิธีการบางอย่างของพวกฟรีเมซันซึ่งเป็นสมาคมลับของอังกฤษมาใช้ เช่นให้มีเสื้อครุยสำหรับสมาชิกมีผู้ถือไม้อาญาสิทธิ์สำหรับลงโทษสมาชิกที่ประพฤติผิดวินัยและมีนายทะเบียนเป็นต้น ตราของสมาคมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม และสมาชิกมีสิทธิ์ใช้กระดุมสามเหลี่ยมเป็นกระดุมเม็ดแรกของเสื้อแบบราชการ เจ้าพระยามหิธรทำหน้าที่นายทะเบียนของสมาคมนี้เพื่อให้สมาชิกได้มีโอกาสพบปะกันโดยไม่รู้สึกเบื่อ โดยปกติมักนัดพบกันอาทิตย์ละครั้งซึ่งมีการรับประทานอาหารค่ำพร้อมกันบางทีก็มีการแสดงต่างๆเช่นโขนละครลำตัด ต่อจากการรับประทานอาหารด้วยเมื่อดูโดยผิวเผินจึงเห็นเป็นแต่สมาคมสำหรับการรื่นเริง ผู้ใหญ่ท่านเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าทรงเข้มงวดเรื่องผู้ที่จะเชิญเป็นสมาชิกมาก แม้แต่พระอนุบาลชั้นเจ้าฟ้าบางพระองค์แสดงพระประสงค์จะใคร่เป็นสมาชิกบ้างก็ยังไม่โปรดให้รับ จิตรลดาสโมสรนั้นนัดพบกันณที่ต่างๆตามพระราชอัธยาศัยบางทีนัดพบและเลี้ยงกันที่บางปะอินก็มี นี่คือสิ่งที่เจ้าพระยามหิธรได้กล่าวถึงไว้นะครับ สำหรับสมาชิกของสมาคมนี้ที่สำคัญสำคัญเนี่ยนอกจากเจ้าพระยามหิธรแล้วเนี่ยก็มีเจ้าพระยารามราคบเจ้าพระยายมราชและก็เจ้าพระยาสุภมิตรเป็นต้นแหละครับ ที่เหลือส่วนใหญ่แล้วก็ล้วนเป็นข้าราชการใกล้ชิด ส่วนที่เป็นเจ้านายเนี่ยมีเพียงกรมหลวงปราจีนกิติบดีกับหม่อมเจ้าปิยบุตรจักรพันธ์เท่านั้นแหละครับ และจากคำบอกเล่าของเจ้าพระยามหิธร การจัดตั้งจิตรลดาสโมสรเนี่ยได้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์สำคัญครับนั่นก็คือเหตุการณ์กบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบครับ ซึ่งนั่นน่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งสมาคมลับนี้ขึ้นครับเพื่อหาทางป้องกันและก็ต่อต้านการคิดร้ายต่อพระองค์นะครับ เรื่องนี้ท่านผู้หญิงดุษฎีมาลามาลากุลซึ่งเป็นธิดาของเจ้าพระยามหิธรเนี่ยได้ขยายความเรื่องจิตรลดาสโมสรเอาไว้ในสโมสรสามเหลี่ยมในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่าที่ข้าพเจ้าทราบ ท่านผู้หญิงดุษฎีมาลาเนี่ยบอกเอาไว้อย่างนี้ครับบอกว่าการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงตั้งสโมสรกึ่งการเมืองของอังกฤษเพราะทรงพระราชดำริว่าคนไทยในสมัยนั้นยังไม่ถนัดในการสังคมในระหว่างเพื่อนร่วมงานกันมากนัก โดยมากต่างคนก็ต่างอยู่ ไม่มีสโมสรสถานที่จะได้พบปะกันเพื่อความรู้และการบันเทิงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสำเร็จการศึกษามาจากอังกฤษซึ่งชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการสังคมดีที่สุดประเทศหนึ่งและสโมสรแอเทเนียมเป็นสโมสรสมาชิกเอกชนในลอนดอนที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ โดยเน้นที่บุคคลที่มีความสนใจทางปัญญา สโมสรแห่งนี้เป็นที่รู้จักในฐานะสโมสรสุภาพบุรุษที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของลอนดอน มีอาคารคลับเฮาส์ที่สวยงามออกแบบโดยเดซิมัสเบอร์ตัน ในสไตล์นีโอคลาสสิก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างห้องสมุดขนาดใหญ่ห้องรับประทานอาหารและห้องนั่งเล่น เป็นที่ยอมรับว่าเป็นสโมสรของผู้ที่มีการศึกษาสูงในประเทศอังกฤษสมาชิกของสโมสรอันเป็นผู้ชายทั้งหมดที่มีหน้าที่และอาชีพต่างๆกัน เป็นข้าราชการบ้างเป็นทหารผู้ใหญ่บ้างเป็นนักการเมืองบ้าง เป็นทำนองสโมสรสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิจากวงการต่างๆซึ่งอาจเรียกว่าเป็นชมรมวงในก็ได้ Athenaeum Club นี้ไม่รับสตรีเป็นสมาชิกเลย แต่มีวันหนึ่งในสัปดาห์ซึ่งสมาชิกสามารถเชิญแขกสตรีเข้าไปรับประทานอาหารกลางวันด้วยได้และในวันนั้นท่านเซอร์โรนัลด์อดัมประธาน British Council ได้เชิญข้าพเจ้าไปพร้อมด้วยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลกับเลดี้อดัมภรรยาของท่านเองข้าพเจ้าจึงได้ทราบหลักการของสโมสรนี้ และทราบต่อไปด้วยว่าคำว่าแอเทเนียมนั้นเป็นชื่อวิมานของพระเป็นเจ้าของกรีกโบราณที่ทรงนามว่าอาธีนา เป็นเทพเจ้าฝ่ายหญิง ซึ่งที่จริงควรจะเรียกท่านว่าเทพธิดาแห่งความฉลาดและวิชาความรู้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลาเกือบสิบปี ข้าพเจ้าจึงคิดว่าพระองค์ทรงโปรดหลักการของสโมสรนี้ เมื่อเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติในระยะแรก เคยมีความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้น จึงคงจะทรงพระอนุสรณ์คำนึงถึงสโมสรนี้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตั้งสโมสรสามเหลี่ยมขึ้น โดยโปรดให้ข้าราชการและพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งทรงคุ้นเคยบางท่านมาร่วมเป็นสมาชิก สามสิบ ท่าน รวมทั้งพระองค์เองด้วย สมาชิกสโมสรสามเหลี่ยมนี้ครับทรงเลือกคนที่มีความสามารถพิเศษทางใดทางหนึ่งนะครับ และก็ได้ทราบว่าพระบรมราโชบายที่ทรงตั้งสโมสรนี้เนี่ย เพราะว่ามีพระราชประสงค์จะทรงทราบว่าใครมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง ก็จะได้เล่าแลกเปลี่ยนสู่กันฟังครับ โดยปกติเนี่ยสโมสรสามเหลี่ยมจะมีการชุมนุมพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทุกวันเสาร์ครับ แต่บางทีก็มีวันพุธบ้างนะครับ ชุมนุมแล้วก็จะมีการเลี้ยงอาหารค่ำที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานครับ การเลี้ยงเช่นนี้เรียกว่าอันเตครับ ซึ่งย่อมาจากคำว่าอันเตปุริกะทุรินครับ เพราะว่าในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกเนี่ย มีข้าราชการและก็เจ้านายไปฟังข่าวการเสด็จพระราชดำเนินว่าทรงพระสำราญหรือทรงพระระคายเคืองเบื้องพระบาทอย่างไรบ้างครับ เจ้านายและข้าราชการผู้ใหญ่ไปชุมนุมฟังข่าวกันที่พระที่นั่งอภิเษกดุสิตทุกวันครับ และมีคนมามากเข้าไปทุกทีครับ ต้องอยู่กันจนดึกเข้าทุกที จนต่างคนก็ต่างหิวครับ ก็จึงต้องหาอาหารไปกินด้วยครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยได้ทรงคิดให้มีการเลี้ยงอาหารแบบต่างคนต่างนำมาจากบ้านนะครับ แล้วก็มารวมกันรับประทานครับ ทรงขอให้สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เนี่ยออกแบบศาลายาวมุงหลังคาจากขึ้นครับ สำหรับเป็นที่ชุมนุมฟังข่าวเสด็จ และก็รับประทานอาหารร่วมกันครับ แล้วก็ทรงขอให้เจ้าพระยาภาสกรวงศ์ซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงธรรมการคนแรกเนี่ยคิดชื่อศาลาให้ครับ เจ้าพระยาภาสกรวงศ์ก็ได้คิดชื่อว่าอันเตปุริกะทุรินศาลาครับ ซึ่งก็แผลงมาจากภาษาบาลีสันสกฤตปนกับภาษาไทยครับ มีความหมายว่าเป็นศาลาสำหรับธุรกิจวงในครับ สมาชิกเนี่ยมีเวรกันเป็นผู้จัดเลี้ยงอาหารนะครับ ถึงเวรใครคนนั้นก็ต้องเลี้ยงครับ โดยที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยประทับเป็นประธานครับ เลี้ยงแล้วก็ต้องมีการแสดงเฉพาะหน้าพระที่นั่งด้วยนะครับ แต่ว่าพระราชประสงค์เดิมของพระองค์เนี่ยค่อยๆเลือนไปทุกทีครับ เพราะเข้าใจว่าในชั้นแรกเนี่ยทรงตั้งพระราชฤทัยจะให้เป็นองค์กรสำหรับการชุมนุมกันในระหว่างผู้ใกล้ชิด เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และก็รับทราบข่าวที่คนภายนอกโจทย์ขานกันว่าอย่างไรครับ จากสมาชิก สามสิบ คนที่ทรงตั้งโดยความไว้วางพระราชฤทัยครับ ให้มีการเปิดประชุมและสมาชิกเสนอเรื่องต่างๆ แล้วก็จึงมีการเลี้ยงอาหารนะครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ก็จะพบว่าสโมสรสามเหลี่ยมหรือว่าจิตรลดาสโมสรเนี่ย มีวัตถุประสงค์แฝงที่ไม่ได้ระบุไว้ตรงๆนะครับในการจัดตั้งอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากว่าเป็นบริบททางการเมืองในขณะนั้นและก็ลักษณะการดำเนินงานที่เป็นสมาคมลับครับที่ถูกตั้งขึ้นหลังเกิดกรณีกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ วัตถุประสงค์แฝงเหล่านี้เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างอำนาจส่วนพระองค์และก็การควบคุมสถานการณ์ทางการเมืองหลังวิกฤตการณ์สำคัญนั้นนะครับ หลักที่เป็นเปิดเผยก็คือการเป็นสโมสรสังสรรค์ของชนชั้นนำที่ใกล้ชิดครับ แต่เหตุผลแฝงที่อยู่เบื้องหลังการก่อตั้งหลังจากเหตุการณ์กบฏมีน้ำหนักและก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเป็นกลไกข่าวกรองและก็ความมั่นคงภายในนะครับ สโมสรนี้เป็นที่รวบรวมของขุนนางและก็ข้าราชสำนักหรือข้าราชการที่จงรักภักดีและก็เชื่อถือได้ในวงแคบอย่างยิ่งนะครับ สมาชิกเหล่านี้สามารถทำหน้าที่ในการสอดส่องและก็รายงานความเคลื่อนไหว ที่อาจเป็นภัยต่อราชบัลลังก์นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านจากคณะบุคคลในราชสำนัก หรือว่าแนวคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ตอนนั้นกำลังแพร่หลายในหมู่นายทหารและก็ปัญญาชนครับการพบปะอย่างลับๆในวันเสาร์นี่ก็จึงเป็นช่องทางให้พระองค์เนี่ยทรงได้รับข้อมูลเชิงลึกที่ไม่อาจหาได้จากช่องทางของราชการปกตินะครับแล้วก็เป็นการสร้างกลุ่มอำนาจใหม่ที่จงรักภักดีนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มอภิชนที่มีความผูกพันส่วนตัวกับพระมหากษัตริย์ครับเพื่อที่จะถ่วงดุลอำนาจของสายขุนนางเก่านั่นเองครับ ในช่วงเวลาของรัชกาลที่หกเนี่ยพระองค์ทรงเผชิญกับแรงต้านทานจากกลุ่มขุนนางที่สืบทอดอำนาจมาจากรัชกาลก่อนหน้านะครับ การจัดตั้งสโมสรลับเนี่ยเป็นวิธีที่แนบเนียนครับในการสร้างสายสัมพันธ์พิเศษและก็ให้เกียรติแก่สมาชิกที่ทรงเลือกสรรครับ สมาชิกเหล่านี้ได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงพระองค์โดยตรงนะครับทำให้เกิดความรู้สึกเป็นคนในที่มีความผูกพันลึกซึ้งครับ และก็ช่วยเสริมสร้างอำนาจส่วนพระองค์และลดทอนอิทธิพลของขุนนางกลุ่มอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของพระองค์นะครับ และการตั้งองค์กรลับนี้เนี่ยก็เป็นการเลียนแบบและโต้ตอบกลุ่มลับอื่นๆนะครับเพราะว่าสโมสรเนี่ยถูกเปรียบเทียบกับฟรีเมซันนะครับนั่นก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงรับเอาแนวคิดของสมาคมลับแบบตะวันตกมาใช้ครับเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะการใช้สัญลักษณ์ลับและพิธีการเฉพาะเนี่ยช่วยสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจและก็ความเป็นเอกภาพในกลุ่มสมาชิกนะครับที่ต้องต่อต้านภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างลับๆเช่นกันครับ เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าฝ่ายกษัตริย์เองก็มีสมาคมลับที่ทรงประสิทธิภาพและก็ควบคุมได้ครับเพื่อรับมือกับกลุ่มที่ต่อต้านครับและก็ด้วยเหตุผลเหล่านั้นน่ะก็น่าจะสรุปได้ว่าสโมสรสามเหลี่ยมหรือว่าจิตรลดาสโมสรเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่สโมสรสำหรับรับประทานอาหารค่ำนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่มีความซับซ้อนครับ ซึ่งรัชกาลที่หกเนี่ยทรงใช้ในการบริหารความมั่นคงภายในประเทศและก็เสริมสร้างพระราชอำนาจในยุคสมัยที่ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยสูงมากครับแต่แม้จะไม่ได้มีการบันทึกอย่างเป็นทางการถึงวันสิ้นสุดของสโมสรสามเหลี่ยมหรือว่าจิตรลดาสโมสรอย่างชัดเจนนะครับแต่จากบริบททางประวัติศาสตร์และก็ลักษณะของการก่อตั้งสโมสรนี้เนี่ยก็ยุติบทบาทลงโดยธรรมชาติครับด้วยความจำเป็นแม้จะไม่ได้มีการยุบอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ความจำเป็นและก็รูปแบบการทำงานแบบสมาคมลับเนี่ยก็ลดลงตามเวลาในรัชสมัยใหม่ครับและก็มีการจัดตั้งและก็เสริมสร้างองค์กรอื่นๆที่มีลักษณะที่เป็นทางการมากกว่านะครับเช่นกองเสือป่าหรือว่ากองทหารครับ นั่นก็ทำให้สโมสรสามเหลี่ยมที่ใช้การรวมกลุ่มแบบส่วนตัวเนี่ยค่อยๆสูญเสียบทบาทสำคัญไปเรื่อยๆครับ และหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตำแหน่งประมุขและก็แกนกลางของสโมสรนี้ก็สิ้นสุดลงครับ ไม่มีการสืบทอดไปยังรัชกาลถัดไปเนื่องจากสโมสรเนี่ยไม่ได้มีสถานะเป็นองค์กรของรัฐอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มความภักดีที่ขึ้นตรงต่อพระองค์เท่านั้นแหละครับ องค์กรลักษณะนี้ก็มักจะอยู่ได้ด้วยแรงขับเคลื่อนจากผู้นำผู้ก่อตั้งที่สูงสุดเพียงเท่านั้นแหละครับ เมื่อผู้ก่อตั้งจากไป ฐานอำนาจและศูนย์กลางการรวมกลุ่มก็สลายตัวไปโดยปริยายครับ ไม่ได้เหลือร่องรอยการดำเนินงานต่อเนื่องในรัชสมัยถัดมาครับ ดังนั้นสโมสรสามเหลี่ยมก็ไม่ได้ถูกยุบด้วยคำสั่งนะครับแต่ได้สิ้นสุดลงตามธรรมชาติเนื่องจากการสูญเสียผู้ก่อตั้งและประมุขของสโมสรนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ จิตรลดาสโมสรหรือว่าสโมสรสามเหลี่ยมเนี่ยคือบทพิสูจน์ถึงความพยายามอันแนบเนียนของพระมหากษัตริย์ ในการรับมือกับความท้าทายทางการเมืองในยุคสมัยใหม่นะครับ องค์กรลับที่เปรียบเสมือนป้อมปราการแห่งความภักดีนี้เนี่ยไม่ได้ล่มสลายด้วยการถูกสั่งยุบครับแต่ได้ยุติบทบาทลงโดยธรรมชาติเมื่อผู้ก่อตั้งและศูนย์กลางอำนาจอย่างรัชกาลที่หกเสด็จสวรรคตลงครับทิ้งไว้เพียงสัญลักษณ์สามเหลี่ยมและก็เรื่องราวอันน่าทึ่งในฐานะสมาคมลับแห่งแรกที่ถือกำเนิดขึ้นจากพระราชอำนาจเพื่อธำรงไว้ซึ่งความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ